สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนงเข้าป่าอีกแล้ว เข้าป่ามาหาเก็บเขืองค่ะ มื้อนี้ มาหาเก็บยอดเขือง หาเก็บผัก มึงเนี่ย มีแต่ยอดงามๆ แต่ว่าอยู่สูง มันขึ้นสูงแล้วจ้ะ นี่ โอ้ย เอาถึงบ่เนาะ มันขึ้นสูงแล้ว ยอดงามอยู่ มื้อนี้จ้ะ พี่น้องนี่ เห็นบ่ ยอดเขืองไปแกงใส่อัน โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก นี่ เห็นบ่จ้าพี่น้อง หาเก็บยอดเขืองได้มื้อนี้ เพราะว่าอันเห็ดนั่นมันแห้งคักแล้ว เห็ดคือสิบ่มีแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคันมีเห็ดก็สิเก็บไปนำ หลายอยู่ตวละเนาะนี่ นี่จ้ะพี่น้อง คันเจอเห็ดก็สิได้ ก็สิเอาไปแกงใส่ยอดเขือง แต่ว่าคิดว่าข้อยว่ามันเห็ดคือสิหมดแล้ว มันแห้งคักจ้ะ อันฝนบ่ตก ฝนทิ้งช่วงจ้ะพี่น้อง นี่ เก็บเอาตั้งแต่ยอดเขืองซะก่อนเนาะ พ้อเห็ดก็จั่งเอา บ่พ้อก็บ่เป็นหยังจ้ะ พุ้นน่ะ ยอดเขืองแม่โกโดเกเดอยู่พี่น้องเอ้ย งามอีหลีเด้ พุ้นน่ะ ไป เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ อันบ่อึดดอก พุ้น เต็มอยู่นำข้างทางพุ้นนี่ โอ้ย อัน หลายอยู่ดอกพุ้นพี่น้อง นี่จ้ะ พุ้น โกโดเกเดอยู่ เก็บเอาจักตาหนึ่ง นี่จ้ะ จะไปอันเฮ็ดอัน เอาไปลวกใส่อันนั้นไว้นำจ้ะ เดี๋ยวไปลวกใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินปีหน้านำ เพราะว่ามันหลาแล้ว มันสิบ่มีแล้ว ยอดมันยาวขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง ยอดเขือง หน่อเขืองนี่จ้ะ เห็นบ่ นี่ ออกหน่อใหม่ๆ ก็มีอยู่นี่ พ่นดินออกมาใหม่ๆ นี่จ้ะ เก็บเอาแต่ยอดงามๆ นี่ หลายอยู่ ไป เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ มันสิแตกหน่อใหม่ โอ้ เสียงจักจั่นแหม ฮ้องเต็มอยู่หั่นน่ะ อากาศมันแห้งมันแล้ง พี่น้อง คือแห้งคักแท้ เบิ่งยอดเขือง ขึ้นไปเทิงพุ้น ขึ้นสูงแล้วจ้ะ มันสุดท้ายแล้วเนาะ มันหลานไหม หมายถึงมันขึ้นยอด มันสิแตกใบเห็นไหมจ้ะ โอ้ย มันสิแตกใบแล้ว มันขึ้นยอดสูงแล้วจ้ะ เอ้ย มันสิหมด มันสิหล้าแล้ว ฟ้าวเก็บไปไว้ก่อน ฟ้าวเก็บไปยัดช่องฟรีซไว้ถ้ากินปีหน้า กินยามมันอันหน้าหิมะ หน้าฝน เอ้ย หน้าหนาวจ้ะ ไป เก็บไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เบิ่งยอดนี่แน่พี่น้องเอ้ย ยอดใหญ่คักใหญ่แน่เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ยอดอวบ งามคักงามดี พุ้นน่ะ ขึ้นสูงแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ พุ้นมันขึ้นไปสูงนำต้นไม้แล้วส่วนมาก เพราะว่ามันหล้าแล้วเนาะ ก็ยังอยู่ห่างๆจ้ะ ที่ยังบ่ขึ้นปานใด ก็มีอยู่ ก็เก็บไปใส่ลวกใส่ตู้ไว้จ้ะ ยอดงามๆจังซี้ เลือกเอา ใดมันขึ้นสูงแล้วก็ปล่อยมันขึ้น นี่เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่ มันหลายอยู่ดอกจ้ะ หนูทางเก็บอยู่ดอก ยอดน้อยยอดใหญ่ก็เอารวมกัน ยอดน้อยก็แซ่บดีคือกันนี่ พุ้น กระโดเกเดอยู่พุ้นหลายอยู่ดอก จ้ะ แตกขึ้นใหม่ๆจังซี้นี่ นี่หลายเติบอยู่ จ้ะ ไป เก็บไปเรื่อยๆค่ะ หลายอยู่ มันหล้าแล้วมันก็สิยอดแหลมๆจักหน่อย มันสิเป็นใบไปหมดแล้วล่ะ จ้ะ งามอยู่ดอก ไป เก็บไปเรื่อยจ้ะ อวบตุๆ จ้ะ พุ้นหลายอยู่จ้ะ ตามข้างทางนำป่า ป่าทางเดินนี่ พุ้นกระโดดเกเดอยู่ อยู่แดดก็สิยอดแดงๆ อยู่ในฮ่มก็สิยอดขาวๆ เลือกเอา ยอดใดบ่งามก็บ่เอาละ เห็ดบ่มีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแห้งคักจ้ะ ขนาดยอดเขืองก็ยังเหี่ยว นี่เห็นบ่ ถืกแดดก็ยังเหี่ยวได้ ยอดเขืองก็ได้ เห็ดมันหมดแล้วจ้ะ เห็ดบ่ออก บ่เห็นจักดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแห้ง มันแล้งคักจ้ะ ฝนทิ้งช่วงไป 10 กว่ามื้อ บ่มาอีกแล้วฝนน่ะจ้ะ เบิ่งแหน่ แห้งคักแห้งแน่จ้ะ พี่น้อง ฝนหมดแล้วจ้ะ ฝนหมดเห็ดก็หมดจ้ะพี่น้อง ข่อยบ่ได้เก็บเห็ดอีกแล้วล่ะคือ คันแม่นมาอีก ฝนมาอีกเดือนหน้าพุ้นจั่งสิได้เก็บจ้ะ ไปจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บผักไปก่อน ถ้าฝนมาจั่งเก็บเห็ดจ้ะ หม่องนี้แฮงหลายจ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ แต่ละยอดแหม เบิ่งนี่ เบิ่งหน่อนี่แหน่จ้ะพี่น้อง ขึ้นมาใหม่ เบิ่งนี่ อวบคักอวบดีพุ้นน่ะ เอ้ย งามอุบาทว์จ้ะ ยอดหนึ่ง หน่อหนึ่งจ้ะ เห็นบ่ หักโปะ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  พุ้นน่ะ น้องเอ้ย ยังงามๆอยู่เนาะ ก็นึกว่ามันสิหมด สิอัน นี่ใบแล้วก็ยังป่งมาเรื่อยๆจ้ะ นี่อันหน่อขึ้นใหม่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่จ้ะ นั่น นี่ละหน่อเขืองขึ้นใหม่จ้ะนี่ เห็นบ่ เฮ้ย งามอุบาทว์ พุ้นข้างในก็มี โอ้ย บ่หมุนเข้าไปดอก ในโพดจ้ะ เอาแต่อยู่นอกๆนี่ดอก ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ข่อยถอยขึ้นมาเอาอันยอดนี่ก่อน มางามคักงามดีแท้พี่น้องเอ้ย นี่ อุบาทว์อุบายนี่แหม ตุตุนี่แหม มึงนี่ พุ้นน่ะ เหลี่ยมมาบมาบ งามคักจ้า นี่พุ้นน่ะ โอ้ย ข่อยสะออน เพิ่นว่ามันสิหมดแล้ว มันบ่หมด นี่ มื้อนี่ ขึ้นยอดขึ้นใบนี่ จ้ะ นี่ งามบ่ ไป เก็บไปเรื่อยๆบ่อึดดอก นำข้างทางนี่จ้ะ ทางเดินนี่หมู่นี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางนี้คือหลายคักแท้เนาะ พุ้นน่ะ แหม พุ้นทางในพุ้นเบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย ข่อยบ่เข้าไป เอาแต่อยู่นอกนี่ดอก ข้างทางนี่ หมู่นี่บ่อึดดอกจ้ะ หมู่นี่จ้ะ เห็นบ่นี่ กระโดเกเดอยู่นี่จ้ะ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ สิเอาปานใด เลือกเอา เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่พุ้น โกโดเกเดอยู่ แม่พุ้นน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาหลายแต่หั่น ไปมันบานสิเมิด สิเมิด มันบ่เมิด ก็ขึ้นใหม่เรื่อยๆอยู่นี่ ฝนบ่ตกก็แฮงงามตัวพุ้น เบิ่งนี่พี่น้อง ลาบลาบอยู่พุ้นแหม พุ้น เบิ่งนี่พุ้น เป็นตาเข้าไปเอาบ่ โอ้ย มันในโพด ย่านหนาม กอเสื้อ ไป บ่อึดดอกจ้า พุ้น เต็มอยู่โอโลดพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ จะเอาปานใด พุ้น หน่อนี่ เบิ่งแน่พุ้น ขึ้นใหม่ๆพุ้น ตุตุ เอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้อง งามคักงามดี เอาปานใดบาดนี้ ข่อยเอาเป็นตาพุ้นละมื้อนี้ บ่เต็มตาบ่เมือดอก มันบ่อึดจ้ะ เต็มตาก่อน นี่ ข้างในหลายหลายพี่น้อง มีแต่ยอดตุตุเบิ่งนี่ เป็นเครือ โกโดเกลเดลขึ้นไป อุ้ย นี่เบิ่งนี่ พี่น้อง เบิ่งข้างทางนี้ในหั่น ตุตุนี่เนี่ย ขึ้นใหม่ๆนี่แหม อึ๊บ พุ้นน่ะ งามอุบาทว์อุบาย ไปเรื่อยๆจ้า บ่อึด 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 เอาโลดหั่นน่ะ ยังเจอแฮงไปหน้า แฮงหลายไปหน้า นำทางนี่ นำข้างทางนี่จ้าพี่น้อง ทางเก็บบาดที่นี่ อยู่ใต้ฮ่มไม้แฮงหลาย ยังมีแต่ยอดตุตุอวบๆ ไปเรื่อยๆจ้า อีกก้อนนอน เห็นแล้วอดบ่ได้จ้ะ โอ้ย นี่พี่ หน่อสั้นๆขึ้นใหม่นี่ เอ้ย อยากเอาอันนี้นึงเนี่ย พี่น้อง หน่อมันสั้นๆ มันขึ้นใหม่ดอกจ้ะ เอ้ย พุ่น หลายอยู่ อ่ะ ข่อยพอแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เมือดอก ได้ตาหนึ่ง นี่ ตาก็บ่เต็มปานใด แต่ว่าก็หลายแล้ว พอแล้วจ้ะ งามบ่พี่น้อง เฮ็ดอัวรัวอยู่ เบิ่งแน่พุ่น เอ้ย เบิ่งแน่ ขาวๆอวบๆซะละจ้ะ พุ่นน่ะ ไป พอแล้วจ้าพี่น้อง ข่อยเมือก่อนเด้อ กลับก่อน หลายแล้วจ้า โอเคจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า